เราคุยกันเรื่อง อาการของ ผู้ปฏิบัติจริงเฮา อาการ คือจังพวกเขาไปฝึกหัด เรื่องสมาธิรักษาโรคหรือจับจุดอุณาโลมนั่นแหละ <coughs> เฮา บางคน ที่เขาฝึกได้แล้ว บ่แม่นแต่แค่ว่า มันสิเป็นจุดอุณาโลมซื่อๆโดยบ่มีอาการอย่างอื่นเกิดขึ้นเด้ คนที่มีอุปนิสัยทางการรู้การเห็นสิ่งลึกลับเนี่ยสิมีมีอาการอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เพิ่มขึ้นมา ที่จริงกะ อธิบายไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอก นี่คือ ผลของผู้ปฏิบัติจริง เฮาสิเว้าถึงประสบการณ์จริงๆของผู้ปฏิบัติเลย อย่างเช่นว่า ก็ในเจ็ดห้าสามหนึ่งที่ฝึกกันมานั่นแหละ บางคน บ่ว่าแต่อาการนิ่มๆหน่วงๆ หรือว่าเสียวที่สันจมูกเสียวนิ่มๆ ขึ้นไปสู่ในระหว่างกลางหน้าผากได้แล้ว เมื่อขึ้นไปสู่ระหว่างกลางหน้าผากได้แล้ว เออบางคนมันมีรวดเร็ว มันขึ้นคลุ่มหัวได้เลยหมายถึงอาการปีติที่เป็นอาการซ่าๆหรือนิ่มๆหน่วงๆอยู่ระหว่างกลางหัวนั่นแหละ <coughs> บางคนมีอาการแบบนี้ขึ้นมา บ่ว่าแต่บางคนล่ะเจ้าของก็เป็นอยู่แล้วมันก็เลยสิเทียบทั้งเจ้าของเองเขาเองเพราะว่าเป็นคือกันมันบ่ บ่ บ่แตกต่างกันความรู้สึกเดียวกันเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าผู้เป็นที่หลังอาจสิตื่นเต้นหรือตกใจ หรือ รู้สึกว่าบ่เข้าใจในนิมิตที่เห็น จึงว่าอยากอธิบายแน่เกี่ยวกับภาพนิมิตที่มันเกิดขึ้น <coughs> ตามธรรมดาแล้วเฮาใส่สมาธิรักษาโรคเฮาพยายามสิบ่ให้มันเกิดนิมิต อ่า เฮาพยายามบ่ให้เกิดนิมิตและ อยากให้ เมินตาเห็ดซะก่อนลืมตาเห็ดซะก่อน <coughs> คนที่มีอุปนิสัยทางเกิดนิมิตหลับตาลงเป็นโลดเด้พับขึ้นมาเป็นแบบใด สิเป็นอาการ หมุนหมุน แต่ว่าคำว่าหมุนหมุนนี่หมุนทางในเด้อ เป็นหมุนหมุนทางใน แล้วก็ คำว่าหมุนหมุนหมุนทางในนี่สิห่างหน้าผากเจ้าของเองนี่ถ้าวัดออกไปก็คือคืบของเจ้าของเองสิเป็นลักษณะเห็นนิมิตหมุนหมุนเป็นก้อนกลมๆ บางคนก็เห็นเป็นก้อนกลมๆสีเขียวแต่ว่าคำว่าก้อนนี่หมายถึง ทรงกลมเด้บ่แม่นกลมดิ่งแบบเหรียญบาทบ่มีขอบเป็นลักษณะทรงกลมนวลๆ เออสิเกิดอยู่สองสี ไอ้คำว่าเกิดสองสีบางคนก็ได้สีทองเลยบางคนก็เป็นสี ขาวนวล นี่เฮาพยายามบ่ให้มันเกิดนิมิตตัวนี้ฉะนั้น จะต้องลืมตาเฮ็ดเอา เพราะว่าเฮาต้องการแค่ว่า คือจะให้มันเลยไปลึกไป เฮาต้องการอาการปิตินี่ เพื่อจะเคลื่อนเข้าไปสู่ในในในที่เจ็บปวด เคลื่อนไปหาหม่องใดมันเจ็บมันปวดหม่องใดมันป่วย ว่าคนที่เป็น โรคปวดหัวดิบ ปวดหัวดิบปวดหัวหอยไมเกรนอันเดียวกันนั่นแหละ สามซื่อนี่ ให้มื่นตาเฮ็ดเอา เออมื่นตาเฮ็ด แล้วก็ส่งอารมณ์ก็คือว่า เอออย่าถิ่มลมหายใจกับคำบริกรรมก็ให้มันอยู่คือเก่ามันนั่นแหละ อย่าถิ่มลมหายใจ คำว่าลมหายใจนี่เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ ส่วนคำบริกรรมนั่นแล้วแต่ไผสิเลือกเอาแบบใด คำบริกรรม ทีนี้ ถ้าหลับตาบุคคลที่อุปนิสัยไปทางมันเป็นมันเห็นแบบนั้นนะเออพอตหลับตาปั๊บมันเป็นโลดอันนิมิตตัวนั้นสิเกิดขึ้นโลด นิมิตที่เป็น รูปทรงกลมสีทองมั่งสีขาวมั่ง หรือบางคนปรากฏเป็นรูปพระขึ้นมา เออรูปพระขึ้นมาเลยเด้บ่ใหญ่ดอกพระนั่นน้อยๆแต่ว่าว่าไม่น้อยๆสำปุ่มมือเด้ เดี๋ยวสิเอาอย่างแล้วมาเทียบ ซ้ำประมาณสามนิ้วไปนี่ซ้ำประมาณสามนิ้วนี่แล้วเป็นเป็นพระนั่นแหละเป็นคือพระพุทธรูปมันแหละ อืม สี่ เลื่อมอยู่แฝงอยู่ในในในทรงกลมมันนั่นแหละ ในทรงกลมมันนั่นที่นี่คนที่บ่เคยเห็นบ่เคยเป็น ก็เลยรู้สึกว่าอยากตกใจ คำว่าตกใจบ่แม่นตื่นแบบนั้นบ่แม่นตื่นแบบตื่นงูตื่นผีหยังดอก แบบมีความสงสัยหึมันหยังคือเป็นแนวนี้นี่ออกทันที เอออันนี้คือว่ามันมันสิออกจากฌานตัวนั้นแล้ว ออกจากสมาธิตัวนั้นล่ะ ออกแล้ว ก็คือว่า ในลักษณะว่าถ้าเกิดนิมิตลักษณะนี้คือ บางคน เมื่อ ถามซื่อว่าหึอันนี้คือหยังอันนี้แม่นหยังหึซื่อว่าจังใดหึ เนี่ยออกทันทีปั๊บ นี่คือคนที่ อาจจะรู้ไหมเห็นไหมเป็นไหม รู้ไหมเห็นไหมเป็นไหมมีความรู้สึกไหม อันนี้พูดถึงบุคคลผู้ปฏิบัติได้บ่เอา ประเภทว่า จำมาถามเด้บ่อยากตอบปานใดอันพวกจังซั่น สิตอบเอาเฉพาะพวกที่เขาเป็นจริงๆ พวกจำมาถามแล้วคาดคะเนเอา แล้วก็ลงสมมุติฐานว่าควรน่าจะเป็นจังซั่นจังซี่หรือแต่ของบ่เคยเป็นเนาะเป็นไปบ่ได้นั่นนั่นนี่นี่เอออย่าถามแต่แนวจังซี่ ไปเฮ็ดมาซะก่อน สำหรับบุคคลผู้เป็นจังสั้น เออ คำว่าผู้เป็นจังสั้นก็คือว่า เห็นนิมิตที่เป็นวัตถุทรงกลมบ่แม่นวัตถุ อันนั้นแหละอันกลมๆข้างในของเขานั่นแหละนี่มันอธิบายยากๆเด้ของที่มันเห็นข้างในแล้วมีความรู้สึกโดย ในของของเจ้าของเองอธิบายยาก เป็นลักษณะว่าทรงกลมมีพระอยู่ข้างใน พระอยู่ในทรงกลมนั่นแหละ สำหรับผู้เห็นไหม พยายามทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน เมื่อชินในการเห็นแล้วมัน ชินไปชินไปชินไปมันสิบ่คอยไปสนใจถามสื่อมันดอก สิบ่ถามสื่อมันเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเนี่ยบัดนี้ รู้ก็สักแต่ว่ารู้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นนี่คือเห็นพระอันนั้นเออที่นี่บางที่พระ พระข้างในที่เฮาที่เฮาเห็นในนั่น มีการหมุนรอบตัวมั่ง คือเป็นพระพุทธรูปตั้งนั่นแหละแต่ว่าหมุน รอบตัว หมุนรอบตัว ต่อไป จากพระพุทธรูปทองเหลือง สิกลายเป็นพระพุทธรูปแก้ว ต่อไป จากกลายเป็นพระพุทธรูปแก้วแล้ว ก็สิออกแสงประกายพรึกระยิบระยับ เออพระนี่สิใหญ่ขึ้นได้บาดนี้เด้อ เออพระนี่สิใหญ่ขึ้น หลังจากน้อยๆซ้ำประมาณสามนิ้วก่อนเนี่ย ประมาณพระก็สิขยายใหญ่ขึ้นประมาณฝ่ามือเลยบาดนี้ ซ้ำฝ่ามือประมาณนี้ จากประมาณฝ่ามือแล้วพระสิกลายเป็นพระแก้วประกายพรึก นะทั้งผู้สิเห็นนิมิตอ่าตัวข้างในที่เป็นขาวที่เป็นขาวนวลนวล ทรงกลมขาวนวลนวล ทั้งผู้สิเห็นทรงกลมเหลืองนวลนวลบัดนี้ สิเป็นลักษณะคล้ายกันอยู่ ที่นี่ เมื่อพระเป็นแก้วประกายพรึกออกมาแล้ว ถ้าเฮาบ่ตื่นเต้นคือเฮาบ่สงสัยอีหยังมีแต่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นไปเฉยๆเออพระนั่นก็สิเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เกิดกลายเป็น ประกายพรึกโดยทรงกลมแต่ว่าบ่มีพระ นี่บาดนี้บ่มีพระเด้พระนั่นหายไป พระพุทธรูปนั่นหายไปแล้วสิเป็นประกายเหลือเฉพาะสว่าง แต่ว่าสว่างทรงกลม สะก่อน ถ้าเฮา สักแต่ว่ารู้ไปเรื่อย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 วะไปเลยบาดนี้ คือคือมันหายไปเลย สิเหลือแต่ความสว่างอยู่ซื่อๆสว่างบ่แม่นแสงส่องลงมาคือบ่มีหยังดอกแต่ว่ามันสว่างน่ะ เออ อันนี้แหละมันมันสิอธิบายว่าจังไดผู้เขาไปเห็นเองสิเข้าใจว่ามันสว่างน่ะนะ เออมันสิสว่างจ้าคำว่าจ้าว่ามันแสงพุ่งมาใส่เด้ สว่างอยู่จังซั่นแหละ ต่อมาหลังจาก สว่างไปซื่อๆนี่ซะก่อน ที่นี่ภาพต่างๆสิปรากฏขึ้นหลายอันหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นภาพ ส่วนมากแต่ลักษณะคือสิเป็นภาพทั้งสวยงาม เออสิเป็นภาพ เห็นคนแต่งตัวสวยงามคล้ายๆกับพวกแต่งตัวลิเกมั่ง เออเอิ้นง่ายๆซะว่าเห็นพวกเทวดาเห็นพวกพรหมเห็นพวกนั้นพวกนี้ เออ ในสิ่งเหล่านี้ อย่าไปสงสัยหยังให้สักแต่ว่ารู้ให้สักแต่ว่าเห็นอยู่ซื่อๆเออมันสิเป็นไปหลายอันหลายอย่างเห็นหยังกะสร้างให้สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ถ้าในขณะใดเรานึกสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไรสมาธิเคลื่อนออกทันทีปั๊บเลย เอออันนี้คือบอกวิธี แก้ของแต่ละคนแต่ละคนไว้ เห็นไปเถอะ สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นไปอย่าไปสงสัยว่าสิ่งนั้นคือหยัง เออ สิ่งนั้นคือหยังชื่อว่าจังใดพวกนี้เป็นไผทำบุญมาแบบใดอย่าสงสัยหยังทั้งสิ้น ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกำลังแล้วถอนออกเอง ปล่อยโลดถ้ามันมาลักษณะนี้ถอนไปเลย อันนี้พูดถึงว่าพวกมีมีมีนิมิตประเภทมีนิมิต มีนิมิตที่เกิดขึ้น นะ <coughs> ที่นี่ อันนี้คือมันมันเลยเรื่องสิเฮาสิเอาอาการปิตินี่มารักษาโรคแล้วอันนี้มันเลยไปแล้วเด้ เออเอาสิบอกลักษณะอาการ ว่าในขณะเริ่มต้นแรกของผู้ใดประเภทนี้นะเอา หายใจเข้าพุทหายใจออกโทมันสิรู้สึกตัวอยู่ตลอดวิตกคือคำบริกรรมนั่นแหละคำพูดคำโทนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสิขาดลมบ่ได้ มันสิรู้ลม ต่อมาอาการปิติเกิดขึ้นเมื่ออาการปิติเกิดขึ้นแล้วคำบริกรรมก็ยังมีอยู่คือเก่าลมหายใจก็ยังเห็นอยู่คือเก่าก็ยังมียังรู้สึกได้อยู่คือเก่า หลังจากนั้นไปอีกเมื่อภาพนิมิตปรากฏ คำว่านิมิตปรากฏนี่ก็นั่นแหละอันทรงกลม แสงนวลๆสีฟ้าหรือเอ้ยบ่แม่นสีทองหรือว่าสีขาวนวลนั่นเอง นะที่นี่ คำบริกรรมจะหายไป เหลือแต่ลม และความรู้สึกปีติ ปีติที่มันเกิดกับกายเฮานี่ เหลือแต่ลม นะบางคนบาดนี้เอ้ากูลืมบริกรรมถอยหลังมาหยัง อย่าลืมว่า ถ้าอันใดที่เฮาสงสัยอันใดอันหนึ่งปั๊บมันจะออกทันทีว่ากูลืมบริกรรมได้นี่ อย่าถอยหลังมานี่บอกบอกเอาไว้ว่าอย่าถอยหลังมา ก็เป็นธรรมดาคนเป็นไม่ก็ก็มีธรรมดาแต่ว่าให้จำอันนี้ไว้ซื่อๆว่าเออเพิ่นว่าจะถอยหลังมาแม่นนะ คือคือเอาไปจำไว้สำหรับแก้แก้สถานการณ์หรือเหตุการณ์ของเจ้าของเอง นะ เป็นธรรมดาผู้ผู้เฮ็ดใหม่เป็นใหม่สิถอยหลังมา กลับเข้ามาจับคำบริกรรมใหม่นั่นมันออกแล้วเด้ปั๊บทันทีออกแล้ว แต่ว่าบัดนี้ที่เว้าไปเรื่อยสิสิบอกอาการข้างหน้าไปเรื่อยว่าเมื่อ คำบริกรรมหายไปอาการปิติเกิดขึ้นในระหว่างหน้าผากหรือหัวนี่ก็มีคือเก่าเมื่ออาการปิติเกิดขึ้นในระหว่างหน้าผาก หัวนี่คำบริกรรมหายไปต่อมา เมื่อภาพนิมิตปรากฏสมมุติว่าเป็นพระเกิดขึ้นอยู่ในนั้นลมหายใจก็บ่มีบาดนี้ รู้สึกว่าไม่มีลมหายใจ เด้อบ่มีลมหายใจได้บาดนี้ สิเหลือเฉพาะนิมิตภาพที่ปรากฏขึ้นข้างใน นะถ้าเหลือแต่ข้างในจังสั่นพับ จังซี่ก็ให้สักแต่ว่าเห็นไปซื่อๆเห็นไปโลด อย่าไปท่วงมันคืออย่าไปสงสัยใดๆทั้งสิ้น จนกว่าว่ามันจะออกมาเอง อันนี้คือผ่านไปสำหรับผู้เป็นไม้สะก่อน บัดนี้เฮามาพูดถึงว่าเฮาสิเอาอาการปิตินี่มารักษาโรคแบบใด คำว่ารักษาโรคนี่พูดให้เข้าใจง่ายซื่อๆดอก มื่นตาเห็ด สำหรับสำหรับผู้รับตาแล้วมันเป็นจังสั้นบัดนี้เปลี่ยนใหม่คือมาเปลี่ยนเป็นลืมตาทำ เออให้มื่นตาเห็ดบัดนี้ เหลียวเบื้องปลายจมูกของเจ้าของอยู่แล้ว เออเหลียวเบื้องปลายจมูกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเป็นธรรมดา ไปเรื่อยและอาการปิติมันก็สิเกิดขึ้นเสียวชึดไประหว่างสันจมูกเข้าขึ้นระหว่างหน้าผากเมื่อขึ้นระหว่างหน้าผากแล้วมันก็สิแล่นขึ้นไปกลางหัว ให้จำเอาความรู้สึก ที่นิ่มๆหน่วงๆนั่นแหละ ทีนี้เคลื่อนลงมา ให้เมื่อนตาเห็ดเด้รับตาเห็ดมันเข้าไปหานิมิตเด้สำหรับผู้มีนิมิตเด้ ให้เมื่อนตาเห็ด สำหรับผู้บ่มีนิมิตน่ะรับตาเห็ดไปได้เลย นะสำหรับผู้ไม่เกิดนิมิต รับตาเห็ดไปได้โลดอาการมันสิเด่นขึ้นชัดขึ้น ฉะนั้น ให้เมื่อนตาเห็ดเคลื่อนความรู้สึกตัวเนี่ยตัวนิ่มๆเนือบเนือบก็ตามนิ่มๆหน่วงๆนี่เออพยายามเคลื่อนด้วยความรู้สึก เออลงไป ถ้า ลงไปกลางสมอง ที่แรกมันระหว่างกลางหน้าผากมันขึ้นมากลางหัวคุ้มบดหัวแล้วต่อมามันลงมาสมองถ้าลงมาสมองได้แล้วเจ็บปวดที่ไหนให้เคลื่อนไปที่นั่นบัดนี้ เอออันนี้เจ็บปวดที่ไหนให้เคลื่อนไปที่นั่น แล้วก็ไปส่งอารมณ์อยู่หันแหละนานๆ อันนี้เมื่อตายเหตุรู้สึกตัวได้ตลอดเพราะว่ามันบ่ได้เข้าไปสู่ เอ่อนิมิตแล้วเมื่อตายเหตุสิรู้สึกตัวได้ตลอดอันนี้ แต่เคลื่อนมาเคลื่อนมา เคลื่อนเคลื่อนมาสมมุติว่าคนเป็นเป็นโรคหัวใจบอก ก็เอาอาการ นิ่มๆนวลๆนี่แหละนึบๆนี่แหละให้มันมาอยู่ในหัวใจโดนๆเอ่อ นานเท่าไหร่ ก็ได้ คือคือเอาเอาเอาจนว่ามันมันถอนออกเองคือกันนี่ก็ดีเอาแซ่ไว้จังสั้นล่ะเฮ็ดซุมื้อซุมื้อเมื่อละหลายๆรอบยิ่งดี จังว่าอยากให้ทุกคนนั่นไปฝึกหัดเอามันได้อีหยังมากกว่านั้นอีกบัดนี้ มันสิได้ยิ่งกว่า ยิ่ง หลายอย่างน่ะ อธิบายว่าถือคือกันว่ามันได้หยังมาก ให้ความได้นั่น <coughs> สมมติว่า เอาอาการนั่นมาไว้ระหว่างกลางอกได้แล้วนี่ มันสิเป็นมึนๆซ่าๆแต่ว่าบ่แม่นมึนซ่าแบบมันมันมันมีความสุขดี มันเย็นดีเนี่ยมันอธิบายยากๆว่ะ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนให้ฝึกไป ถ้าผู้อัน รู้สึกว่าเจ็บเข่าก็เลื่อนลงมาเข่าเจ็บขาก็เลื่อนลงมาลงมาขาเจ็บ เจ็บต้น ตุ่มม่องก็เลื่อนลงมาตุ่มม่องจังซี่นะ ผู้เจ็บหลังก็เลื่อนไปไว้หลัง ผู้เจ็บท้องก็เลื่อนไปไว้ท้อง แต่ก็ส่งอารมณ์ไว้ได้หันเดี๋ยวมันก็หายเองของมันดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าว่ามันสิหาย เออ แต่จังว่า ให้ฝึกเอาแต่ละคนแต่ละคนนั่น โอ้ยมันบ่รู้เรื่องแล้วล่ะ <laughs> พยายามสิให้ให้มันเป็น ให้มันเป็นคลิปเดียวนะมันจังบ่ได้เว้าดูหามันนี่ เอากูว่าให้กูแล้วซะก่อนบ่ได้บ่โทษแม่สู โอ้พวกหานี่ ให้กูแล้วก่อน <laughs> ว่าซั่นกัน อัน ทำสมาธิโดยไปหยังสั่น <laughs> เนาะ นั่นซะทรงซะ ให้สมาธิโลดเดี๋ยวสมาธิเลยเอาเลย